ครับพบกับ kiti Channel Club นะครับ วันนี้มาพบกับในวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายเกี่ยวกับ บรรยากาศในตอนนี้ กัน ก็บรรยากาศในตอนนี้ ก็สบายอยู่ ก็ดูบรรยากาศที่นี่กัน <coughs> ตายที่สว่าง ก็มีจิ้งจกอยู่ ใน อากาศตอนนี้ก็ยังสบายอยู่ หลังจากฝนตกไปแล้ว ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ก็การถ่ายวิดีโอในครั้งนี้ก็ไม่มีพิธีกรไม่มีวิดีโอเซลฟี่แต่อย่างใด ก็ถ่ายแบบ เหมือนกับ พามาดูแบบจริงๆ ก็มีอยู่ต้นไม้ พยายามเดินกล้องจะไม่สั่น จังหวัดไหนที่ฝนตกก็ เอ่อ บอกกันเข้ามา ก็อย่าลืม เข้าไปกดติดตามกัน ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด คน การทำ YouTube ในวันนี้ ก็วันนี้ก็อย่าลืม ก็วันพรุ่งนี้ก็มาถ่ายวิดีโอกันอีก ถ่ายทุกวัน ก็ถ่ายก็ไม่มีวันหยุด การเก็บเรื่องราวการเดินทาง วันไหนที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็วันนั้นก็ไม่ว่างกัน วันไหนที่ฝนไม่ตกเลยก็แดดมันจะร้อนในช่วงตอนกลางวัน วันนี้มาถ่ายในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ก็เพิ่มเริ่มต้นวิดีโอในวันนี้กันก็ทำงานแบบ เอ่อ แบบต่อสู้ชีวิต ดิ้นไม่หลุดก็ดิ้นกันไปครับ ก็ <coughs> การถ่ายวิดีโอก็เป็นไปอย่างราบรื่นในตอนนี้วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อน และจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ก็วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว จะพบกันใหม่ใน จะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ